สวัสดีครับร้านณัฐวีร์บางแคนะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญรอห้าช้างสามเศียรรอสอหนึ่งสองเจ็ดแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ สภาพสวยๆ ผมซื้อหลักแสนนะครับ สภาพสวยๆ ผมซื้อหลักแสนนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ แอท ที โอ เอ็น ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับ หรือมาหาผมโดยตรงได้ที่ร้านณัฐวีร์บางแคนะครับ ตั้งอยู่ที่ห้างพันทิพงามวงวานชั้นหก ล็อก หกสองสองหนึ่ง นะครับ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ เออร้านผมมีตัวตนนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการดูใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ยังไงแวะมานะครับ ห้างพันทิพงามวงวานชั้นหกครับ ร้านณัฐวีร์บางแคครับ สวัสดีครับ